ถ่ายแล้ว
โปรดทราบนะครับที่นี่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ที่นี่สถานีครับท่านผู้โดยสารที่สถานีรถไฟบุรีรัมย์ ขอลงจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับ ขอรถจอดเทียบชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถด่วนพิเศษนะครับขบวนที่สองสอง รับส่งผู้โดยสารจากสถานีอุบลราชธานี ปลายทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ มีผู้โดยสารและนำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจากหาที่นั่งภายในขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยด้วยครับ ทางสถานีสัญญาณเปิดรถออกจากสถานีรถไฟบุรีรัมย์แล้วนะครับ ออกจากสถานีรถไฟบุรีรัมย์รับส่งผู้โดยสาร สถานีลำปลายมาศ สถานีชุมทางถนนกีระสถานีนครราชสีมาเป็นสถานีต่อไปครับ